น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษาความเข้าใจ
มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโสภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ่ย
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา
ป้าสมจิตเป็นปีของคนป่วยรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทหารเปิ่นมาดูแลมาเยี่ยมเยียน ทุกคนเจ้าอู้หยังก็บ่ออกเพิ่นเฒ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อพลทหารเทพกรขัดจุมแสงครับ
ครับ
วันนี้จะมาบอกถึงความลำบากครับคือต้องการห้องน้ำแล้วก็กำแพงกั้นบ้านครับ
ครับ
เพื่อความสะดวกสบายของพ่อครับ
อืม แล้วตอนนี้คุณพ่อเป็นอะไรอะครับ
เป็นอัมพฤกษ์ครับ
อ๋อเป็นนานแล้วหรือยังครับ
เป็นประมาณ
อัมพาตเนาะ
จะปีแล้วครับ
อัมพาต
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยอยู่สองพ่อลูกที่ต้องดูแล
อยู่สองพ่อลูกครับ ดูแลพ่ออยู่ครับ ครับ
เป็นอัมพาต